ไอ้เปียกที่กู
เมื่อก่อนเสียงน่ารักจริงนะเว้ยเสียงแบบ
มึงออกมานี่
เสียงเล็กเสียงน้อยอ่ะ
อะไรนะ
การละครจัด ใครมีคลิปเก่าๆเปียกให้ดูมั่งอ่ะ
นี่น้อง
อยากดู เฮ้ย อันนี้คืออะไร
นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา
หัวร้อนเหรอ
แกล้งไอ้เปียกนะครับคือผมให้ดิวโทรกูบอกว่าพี่ดิวเนี่ยคุยกับพี่เปียกเนี่ยเพราะว่าหวังเงินพี่เปียกไอ้ดิวคุยกับใครอ่ะ
ตัวนี้คุยกับใครอ่ะเฮ้ย
เอามาออกมาคุย
ออกมาเลยออกมาเลยพี่คิงพี่คิงออกมาเลยพี่คิงดึงออกมาเลย
ปีนชามเปิดรถดิเพื่อนขับรถให้ด้วยนะวันเนี้ย เขาว่ารักเธอ เต็มเต็มที่ว่าในหัวใจ เขาว่ารักเธอ เพื่อให้ชีวิตมีความหมาย เขาว่ารักเธอ เพื่อให้โลกนี้ไม่เดียวดาย เขาว่ากันอย่างนั้น
ว่าแต่มองเธอไม่มองทางอ่ะ เมื่อกี้
ก็สวัสดีชาวฟีไฟชาวฟีว่าชาวคณะชาวบีบีชาวไฟแบงค์ชาวเลสซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบ
คลิปนี้4 ปี
คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ
พี่คิง ผอมจัง
คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปแกล้งไอ้เปียกนะครับเราจะแกล้งเปียกยังไงรู้ไหมครับทุกคนเดี๋ยวมานี่ วันนี้จะมีนางมารร้ายนะครับวันนี้ดิวจะเป็นนางมารร้ายให้ผมนะครับทุกคนคือจริงๆอะผมจัดฉากอะไรของผมเนี่ยไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือผมเนี่ยให้ดิวเนี่ยโทรไปหาหยก พอเข้าใจไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยเนี่ยคือผมเนี่ยให้ดิวโทรไปหาหยกใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นแอบถ่ายดิวแต่ว่าผม
หายใจก่อนหายใจก่อน
พูดไม่พูดรัวหยุดเลยพูดรัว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 
รัวไม่หยุด
โอเคก็คือผมเนี่ยให้ดิวเนี่ยคุยกับหยกใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยทำเป็นแบบเดินแอบถ่ายโทรศัพท์พี่เอามา แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาคลิปอันนี้นะครับทุกคนไปให้เปียกดูตอนนี้เปียกไม่อยู่บ้านไอ้เปียกออกไปแว้นที่ไหนครับมันมี
เขาตะโล
มันคือพูดยังไงมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งไม่เป็นพี่เป็นเขาบอกเป็นพี่หอยเปียกใช่ไหมเออมาทุกวันเลยมาทุกวันเลยแล้ว
ก็ขับรถออกไปด้วยกันทุกวันอ่ะ
โอ้โหแบบ
เด็กแว้นเหรอ
ไส้ไม่สนใจดิวเลยช่วงนี้นะครับผมก็เลยจะแกล้งไอ้เปียกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ฟังเลยผมให้ดิวแบบพูดแบบ
ไอเนี่ยมึงเป็นปะ
เปียกอะ
แรงไหมปะ
แรงไหมที่เราทำกันอะก็แบบว่าที่
ดิวคุยกับเปียกอะแค่ทำดีด้วย
แต่ว่านี้จัดฉากนะแต่ว่านี่อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคือผมให้ดิวโทรบอกว่าพี่ดิวเนี่ยคุยกับพี่เปียกเนี่ยเพราะว่าหวังเงินพี่ เปียกผมว่าไอ้เปียก
เอ้ยอีหมูขับรถเอง
โดนทุกคันเลยปะเนี่ย
พี่อูโดนทุกคันชนเลย
มันก็เหมือนเดิม
ว่าเดี๋ยวขึ้นแค่นั้นแหละ
โอ้
หลบแล้วมันตายได้ไงเอากูถามหน่อยดิ
ก็พี่หลบไม่โดนไง
มันหลบไม่โดนยังไง
หลบไม่เป็นอ่ะ
โอ้หลองหลบไม่เป็น มันไม่มีใครตีกูตายหรอกครับไม้เนี่ย
อ้าว
มันมีแต่ไม้มั่วส่วนมากจะเป็นผู้หญิงอ่ะที่ตีกูตายอ่ะ
เขาว่ารักเธอ
เปียกได้ยินคำเนี้ยแม่งแบบเจ็บอะเจ็บจริง
ไม่แต่เดี๋ยวก็ไม่ผิดเพราะช่วงนี้พี่เปียกเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปมากๆ
ไม่แต่ว่ามีใจให้เปียกไหม
เขาเรื่องคลิปเลย
เอ้า
คลิปเปิดคลิปให้เขา
ถามอยากรู้แล้วทุกวันนี้คุยกับเปียกอยู่ไหม
เปิดคลิปให้เขาดูดูพี่คิง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแสงมันหมดเร็ว
อันนี้แบบดูดิขนาดพี่ชายมันยังไม่บอกอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับเฮ้ยหรือว่าเอาเป็นว่าคลิปมีประมาณนั้นเดี๋ยวไปเปิดพร้อมตอนที่แบบไอ้เปียกมาเลยนะครับทุกคนและเรายังแกล้งแค่นั้นไม่พอนะครับผมเนี่ยพอเปิดคลิปเสร็จปุ๊บผมจะส่งแบบทิกหาดิวปุ๊บให้ดิวอยู่ในบ้านแล้วผมจะแอบเข้าหลังบ้านไปแอบฟังกับไอ้เปียกให้เปียกแบบฟังตรงนั้นแล้วดิวแลดแหล่เลยนะแบบแลดแหล่แบบพูดแบบ เจ็บอะพูดเจ็บให้เปียกเกลียดแต่มันอาจจะเกลียดดิวแค่วันเดียวถ้ามันลงถ้ามันเห็นคลิปมันก็อาจจะไม่เกลียดแล้วไง
มั่นใจเหรอ
เออ
เขากดนานเหรอ
เอาก็นี่ไงไอ้เปียกมันก็ได้ดูอยู่แล้วคลิปอะเข้าใจไหมโอเคไปเชิญ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรอไอ้เปียกกลับมานะครับแล้วก็จะเปิดคลิปเนี่ยให้มันดูนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับไอ้เปียกกลับมาแล้วนะครับทุกคนเพิ่งถึงเมื่อกี้นี้เลยนะครับมันเข้าบ้านไปมันน่าจะเล่นเกมไป มึงไปแวะที่ไหนมา มึงแวะที่ไหนมา
ที่ไหน
ไอ้เปียกที่กู
เมื่อก่อนเสียงน่ารักจริงนะเว้ยเสียงแบบ
มึงออกมานี่
เสียงเล็กเสียงน้อยอ่ะ
แว่นอะไรวะ
มึงมานี่มึงมานี่ถ้าจะให้กูบอกไหม
บอกเลยมันคาใจ
ให้กูบอก
เสียงน่ารัก
บอกมึงว่ะ
เอ้าทำไมถืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์นี่ไง
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
มึงจำมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
ไม่ใจเย็น
พูดนักเลง
ไอ้เปียก
ครับพี่
มึงจำที่กูส่งรูปพีอาร์มึงให้ดิวดูได้ไหม
จำได้ดีครับบุหรี่ที่สุดพอไข่
นี่
วันนี้กูมีเรื่องจะบอกมึง
คำคม
แต่กูไม่บอกดีกว่า
เอาเฮ้ยบอกเลย
กูไม่บอก
เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
คือเรื่องนี้สมมติถ้ากูพูดกับมึงไปจริงๆอ่ะกูกลัวกู พูดจริงนะกูเจ็บแทนมึง
ไม่เป็นไร
พูดจริง
พี่บอกมาผมก็ก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้าพี่บอกพี่ก็บอกเลย มันมีอะไรอ่ะ
กูบอกเลย
อ่ะ
มึงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยดิวคือเมื่อตอนเช้าอ่ะกูแอบถ่ายดิว คุยกับหยก
ตอนไหนตอนเช้าเลยเหรอ
เออ
คุยกับหยกอะนะ
เออแล้วมึงช่วงนี้หยกโทรไปติดสายโคตรบ่อย
เออ
เอางี้ให้กูเปิดคลิปให้ดูไหม
ขอดูหน่อย
แน่ใจ
แน่ใจไม่งั้นผมไม่เชื่อผมต้องดูด้วยตา เพราะถ้าพี่พูดอย่างนี้ผมไม่เชื่อ
มึงดูคลิปนี้เลย กูบอกว่าดิวคุยใครไม่รู้ เฮ้ย
<laughs>
มันบอกเหงา
เออทำหน้าดิ
บอกมันน่าเบื่อ
ใครวะ อะไรนะพี่อะไรนะพี่หยกเหรอ
ไม่ก็ดิวบอกก็ไม่มีพี่มีแต่หมูอ้วน มึงฟังช็อตนี้
เชี่ยปวดหัววะ
ดิวคุยกับใครอ่ะนี่กูรับน้องเป็นไง เป็นไง ดูว่ายูทูบเบอร์คนนี้ คุยกับใครนะ ทำไมอ่ะคุยกับหยกทำไม
แป๊บนึงนะคะมันจะเริ่มแล้ว
จับคู่เลยจับคู่ยังอ่ะ
เขาว่ารักเธอ โหลของเราใครไปจับหมูอ่ะ
หมอ
โอ้กี่แกงเล่นไปทำอะไร
ทำหน้าดิน่าสงสารอะ
ไอหยกมาคุยกับดิวกูยกดิวให้เปียกแล้ว เป็นไง
ทำดีกับพี่เปียกไปงั้นแหละให้พี่เปียกแบบเล่นๆหน่อย พี่เปียก ไม่ได้หลง อยู่นี่
พูดหัวทำไม ลุกขึ้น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 
อะไรนะ
การละครจัด
ไม่เขาแยกกลุ่มกลับไปดิ
มันนะ
เจอใครนะ
คอน
คอนเหรอ
คนเดียวเหรอ
ไหนอะ
ประตูนี้ประตูนี้
สีไหนนะ
ทำไมตรงนี้มันเฟรมมัน
ดิวออกมาคุยกับเปียกก่อนดิทำอะไรเนี่ยไม่มี ไปออกมาเลย
หยิบโทรศัพท์มาด้วย
แก่
ออกมาคุยออกมาเลย
แกเห็นคนยึกยึกแจ๊บแจ๊บเหมือนหนูไหม
ออกมาคุยเลย
การดึงมาคุยเลย
เออ
เชี่ยตามมาด้วย
ตอนนี้ยัง
ต้องเคลียร์กันแล้ว
คุยกับใครอยู่เนี่ยไอ้เปียก
แต่ตอน
คุยใครอยู่เจ้าคิดถึงอะไรอะคิดถึงมากๆอะไรอะ
นี้ยังไม่เห็น
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวถามไปให้คุณดูประจานเลย
คุยกับพ่อ
พ่อเลยครับคิดถึงมากๆนะคิดถึงมากๆนะ
พ่อแบบนี้ไม่ได้หรอ
มันไม่ได้ครับเฮ้ยเอาขอดูโทรศัพท์หน่อย ไหนดู
คุยกับใคร
แกทำทุกอย่างซื้ออะไรให้
ขอเหรอไม่เคยขอ
เยี่ย ผมไม่ให้มันมาแล้วขอจัดการมันด้วย
แล้วทำไมพี่เปียกเป็นคนพูดเองมันไม่ได้เป็นอะไรกันทำอะไรก็ได้พี่พูดเองไหม
อันเนี้ยพี่เข้าของข้างน้องสาวน้องสาว
ทุกคนเขาก็รู้หมดอ่ะ
แล้วที่ดิว PR ล่ะ
เฮ้ยฝั่งใคร
ฝั่งน้องดิว
แม่งโคตรเปลี่ยนไวอ่ะไปซื้อเขาจับด้วย
มันไม่เกี่ยวหรอกทำตัวตัวเอง
มันไม่เกี่ยวหรอกครับทั้งซื้อเค้กให้ทั้งซื้อเสื้อผ้าให้ทั้งอยากได้อะไร
แล้วเป็นอะไรกันเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน
ก็เข้าใจก็ทำเต็มที่ไงผมทำเต็มที่ไง
เออแล้ว
ทำเต็มที่ไงสุดท้ายก็เป็นแค่พี่น้อง
ก็พี่เป็นคนพูดเอง
สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่านะทุกคน
ก็พี่เป็นคนพูดเองพี่เป็นคน
ไหนเอานี่ขวามือไปดิแก
ตื่น เราเล่นกับใครอ่ะโอเค
ทิเบตเพื่อน